ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมพายเรือกลับนะครับ ไปกู้มองกลับมานะครับ กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้มาได้ประมาณสัก ห้าหกร้อยเมตรนะครับ กำลังกลับ นะครับ กำลังกลับ ซึ่งจะเป็นป่าสองข้างทางเหมือนจะเป็นป่า คล้ายๆป่าอเมซอนอะไรประมาณนั้นแหละครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นป่าหาเห็ดนะครับของพี่น้องในชุมชน นะครับ พอดีมาคนเดียว ก็ต้องพายแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม นะครับ ในป่านี่แหละครับ หน้าถ้าน้ำไม่ท่วมนะครับเหมือนปี นี้นะครับปีหกห้านะครับก็จะเป็นที่หาเห็ด สัตว์ป่าจะอยู่เยอะมากกระตงกระแตกระรอกที่นี่เยอะมากครับคุณผู้ชม นะครับแต่ตอนนี้แม่น้ำมูลดันขึ้นมาตอนนี้ปลาที่เนี่ยปลามูลปลา อะไรต่างๆเยอะมากครับ นะครับถือว่าเป็นอุดมสมบูรณ์ แต่ ก็ท่วมในรอบ สี่สิบห้าสิบ ปีก็ทำให้ข้าวของ อของ เกษตรกรนะครับเสียหายนะครับที่ บ้านสีถานตำบลหนองบัวนะครับอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ นะ นะครับบรรยากาศไม่ต้องไป อเมซอนเลย นะครับที่นี่ของแท้ของจริง มดพวกนี้อันตรายนะครับมด นะครับ อันตราย มาอนาคอนดาถามว่ามีไหม ไม่น่าจะมีนะครับคุณผู้ชมแต่ว่างูเยอะมากสัตว์มีพิษเยอะมากครับ อันตราย นะครับสัตว์มีพิษ นะครับ พอดีมากับ ขากลับมีเพื่อนพ่อใหญ่น้อยเพิ่นมาสองคน เพิ่นก็พายจ้ำจ้ำจ้ำออกไปแล้วนะครับ นะครับคุณผู้ชม นะครับเริ่มจะ โผล่ทางออก นะครับ ไกลมากครับคุณผู้ชม นะครับ สถานการณ์ น้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับตอนนี้ก็เดินทางทางเรือปกติขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านได้ครับเส้นนี้ นะครับขี่ รถไถรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์พอไปได้ครับ สมัยก่อนก่อนน้ำจะท่วมนะครับ ช่วงกันยาสองห้าหกห้า นะครับแต่ปีนี้หนัก นะครับ นะ ก็จะเป็นทะเล นะครับ เมื่อเช้าก็ได้ปลาเยอะมากครับ เก็บมอง นะครับปลาหลายกิโล นะครับแต่วันนี้ไม่ได้เพราะว่าจะเก็บมองจะกลับ โคราช นะครับเนื่องจากมา ดูนาดูบ้านก็จะกลับ นะครับ ก็จะพายยากนิดนึงครับ เพราะมือหนึ่งถือกล้องไปด้วย นะครับ แต่ก็อยากให้คุณผู้ชมได้ดู บรรยากาศ นะครับ ดูบรรยากาศที่ บ้านสีถานนะครับข้างหน้าก็จะเป็นไร่นา นะครับแถวนี้ ครับ จะเป็นไร่นา ที่เกษตรกรปลูกข้าวนะครับ นู่นสวนมะพร้าวผมก็จะมองเห็นไกลๆนะครับนู่น นะครับสวนมะพร้าวสวน มะม่วงปลูกหลายปีนะครับมะม่วง น้ำดอกไม้มะม่วงโอ้หลายชนิดครับ หน้าที่ผมลงใน YouTube ไม้สักไม้พยุงครับทั่วหมดครับ นะครับที่เคยลงไว้นะครับ ในคลิปก่อนๆเทคนิคการปลูก ไม้พยุงต่างๆนะครับนั่นเป็นทะเลหมดจากนี้ไปสองกิโลครับไม่ถึงสองกิโลประมาณหนึ่งกิโลครับ เนี่ยตรงไปเนี่ยครับคุณผู้ชม นะครับตรงไปตรงนี้นะครับนู้นตรงไปตรงนู้นนะครับ นะครับ ประมาณสักสองกิโล นะครับประมาณสักสองกิโล ก็เป็นทะเลหมดแล้วครับแต่ตอนนี้ผมจะไปออก ออกบ้านอีกหลังหนึ่ง นะครับออกบ้านอีกหลังหนึ่ง ถ้าเป็นเรือไม้มันก็จะพายง่ายกว่านะครับอันนี้เป็นเรือพลาสติก นะครับเป็นเรืออีโปงเป็นเรือพลาสติกก็จะพายยากนิดหนึ่งนะครับ ก็จะพายยาก นะครับ พายมือเดียวด้วยนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเถียงนาของชาวบ้านนะครับที่มาปลูก ไปนอนนะครับ เฝ้านาข้าวอะไรต่างนะครับ มองไกลๆก็จะเป็นสายไฟตรงนั้นเป็นถนนระหว่างบ้าน สีฐานไปบ้านท่าช้างไปตัวอำเภอกันทรมนะครับ เส้นนู้นนะครับ ตอนนี้ถูกตัดขาดเรียบร้อย นะครับไปไม่ได้ โอ้มีน้ำปลาร้าลอยมาด้วยครับสองขวด ผมก็ไม้กระดานนี่ครับ มา แล้วก็จะมีตู้เย็นอะไรลอยมาเยอะนะครับคุณผู้ชม นะครับ ลำบากครับความเสียหาย ปีนี้ข้าวของแพง นะครับปุ๋ยยาแพงเนื่องจากวิกฤตสงครามโลก เกษตรกรก็เอาปุ๋ยมาหว่าน นะครับมาหว่านในนาข้าว นะครับพอมาหว่านในนาข้าวปรากฏว่าน้ำก็มาท่วมอีก โอ้โหกระมังครับไปแล้ว นะกระมัง นะครับ วิกฤตซ้อนวิกฤตครับ นะครับเอาเงินไปหว่านทิ้ง นะครับปุ๋ยลูกละพันสองพัน หว่านเสร็จน้ำมาท่วมครับ นะฮะ ก็ต้องพึ่งรัฐบาล แต่รัฐบาลก็ไม่รู้จะเอาเงินจากไหนมา มาช่วยนะเพราะมันหนักมากปีนี้ทั้งภาคอีสาน นะครับก็ต้องหวังพึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่ากระทรวงเกษตรท่านจุ จุรินทร์นะครับกระทรวงพาณิชย์ นะครับ ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร นะครับก็ต้องมา ดูแลพี่น้องประชาชน นะครับยามทุกข์ยากลำบากนะครับ นะครับนี่นาข้าวตัวนี้ครับเสียหายหมดเลยครับนี่ก่อนทำนา นะครับจะเป็นนาข้าว นะครับเสียหายหมด นะครับ เป็นทะเลไปทั้งหมดนี้แหละครับคุณผู้ชม ฉะนั้นครับ ความลำบาก นะครับของพี่น้องประชาชน ชาวเกษตรกร นะครับเราก็ต้องสู้อย่างนี้แหละครับคุณผู้ชม นี่สวนผักผลไม้นะครับที่เขาปลูก ตรงนั้นนะครับสวนผัก ปลูกผักปลูกแตงปลูกถั่วไปหมดครับ นะครับจมไปกับน้ำ ทะเล นะครับ ไม่รู้จะลงหรือเปล่าครับ นะครับตอนนี้ วันนี้ที่สิบเอ็ด สิบสอง ตุลาสองห้าหกห้านะครับสถานการณ์น้ำเนี่ยมันยังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมมันไม่ได้ลงนะครับ มันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมันไม่ได้ลง ฉะนั้น ถ้ามันไม่ลดอย่างนี้ครับความเสียหายมัน มันก็จะมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีพายุฝนเข้ามาอีกลูกสองลูกเนี่ยกลางเดือน ตุลาเนี่ยแหละครับกลางเดือนตุลามันก็จะหนักขึ้น นะครับคุณผู้ชม เนี่ยสวนกล้วยอันนี้บ้านเถียงนาของเกษตรกร นะครับท่วมหมดครับ คุณผู้ชม พักเมื่อยก่อน นะ พักเมื่อยก่อน ถึงร่มนะครับคุณผู้ชม ไกลเหมือนกันนะอีกประมาณสักสองกิโลนะครับถึงจะถึง นะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ใกล้นะครับผมพายเรือมาเนี่ยไปกลับประมาณหกกิโล นะครับอันนี้ครับบรรยากาศเถียงไร่เถียงนา นะครับ ไปหมดครับ ทุ่งทะเล นะครับ นู้นนะครับสวนมะพร้าวของผม ถัดจากนู้นไปอีกครับที่มองเห็น นะครับ ไม้ไผ่ ปลูกไผ่ต้นนี้ไม่แน่ใจจะตายหรือเปล่าครับ เพราะว่าไม่น่าตายมันยังเขียวอยู่ นะครับเพราะมันมีอากาศหายใจ นะครับ โอ้เย็นมากเลยคุณผู้ชม นะครับเย็นมากครับ ต้นมะพร้าว กับมิดต้นนี้ นะครับ อ่าพักเหนื่อยก่อน นะครับโน่นผมพายมา สอง กิโลกว่าแล้วครับตอนนี้นะครับกิโลกว่าแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ อีกประมาณสัก กิโลครึ่งเกือบสองกิโลก็จะถึงบ้าน นะครับคุณผู้ชม นะครับดูทะเลสาบโอ้โหสุดยอดเลยคุณผู้ชมนี่คือทะเลนะครับ แต่จากสี่สิบห้าสิบปีไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยฮะที่ บ้านสีถานนะครับตำบลหนองบัวอำเภอกันทรารมนะฮะจังหวัดศรีสะเกษ นะครับนี่คือทะเล ท้องทุ่งทะเลแห่งบ้านสีฐาน นะครับคุณผู้ชม นะฮะ จากทุ่งนานะครับเป็นทะเลแบบน้ำใสแบบโอ้คุณผู้ชมลองดูสิฮะ ใช่ไหมฮะแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดไปล่ะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดไป บ้านเรือนฝั่ง บ้านขามฝั่งนู้นนะครับบ้านเทินบ้านขามเนี่ยจะอยู่กันยังไง นะครับก็ต้องอพยพนะครับคุณผู้ชม นะฮะเราก็ภาวนาก็ให้มันลดแล้วอย่าเป็นอย่างนี้อีกถ้าเป็นอย่างนี้อีกนะครับ น้ำอยู่ตัวฝนตกมาอีกโอ้โห ชีวิต นะ เกษตรกรนี่ก็จะลำบากมากครับคุณผู้ชม นะครับ นะฮะ โอ้ท้องทะเลสวยงาม นะครับคุณผู้ชม นี่ที่นี่ครับที่บ้านสีฐาน นะครับ คุณผู้ชม นะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวผมจะพายเรือให้ถึงเป้าหมาย นะฮะกลับบ้านนะครับคุณผู้ชม นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับเป็นกำลังใจ นะครับน้ำท่วม นะครับช่อง tanaphat channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ